สวัสดีครับผมอนันต์แสงทองนะฮะเป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีมาทำกิจการรถเกี่ยวที่ จังหวัดหนองคาย จุดประสงค์ที่ออกรถจากสมชายนี้บริการดีสุดยอดประทับใจ จัดส่งถึงพื้นที่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สมชายก็มีแต่รถดีๆสภาพเจ๋งๆแบบสุดยอดมาให้นะครับ แล้วใครที่สนใจทางต้องการรถบรรทุกรถคอก ติดต่อได้ที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญประเทศนะฮะครับ ตามนี้ฮะจัดส่งถึงที่ฮะไม่ฟรีทุกอย่าง น้ำมันเต็มถังจัดส่งฟรีสะดวกรวดเร็วและรถไม่ดีสมชายไม่ขายฮะสุดยอดครับสมชาย
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ